สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับ ตัวอ่านหน้าจอที่ทำให้ผู้พิการทางสายตาสามารถเข้าถึงและใช้งาน iPhone ได้ และเพิ่งได้อัปเดตเป็น iOS18 นะครับ พอเราหมุนโรเตอร์หรือตัวหมุนการหมุนโรเตอร์ต้องแนะนำไหมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับ เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วก็เหมือนหมุนฝาขวดน้ำครับ หรือหมุน volume ของเครื่องเสียงนะครับลองหมุนดูปุ๊บ
สังเกตรอบตัวสภาพแวดล้อม
เนี่ยครับ
ปิด สลับระหว่างเปิด หรือปิดใช้บริเวณออกอากาศ
จะหมุน
และการบอกปิด
ทวนเข็มหรือตามเข็มก็ได้ 2 ตัวแรกอันนี้เป็นตัวหมุนตัวแบบใหม่นะครับ ที่มีมาใน iOS18 และพบว่าภาษาในตัวหมุนหายไปจริงๆผมเคยทำสื่อนะครับ บริการหมอคอมเคยทำสื่อบอกไปแล้วว่าเขาเปลี่ยนชื่อจากภาษาเป็นตัวนี้
เสียง เสียงหลัก เลือกอยู่
เสียงหลักเนี่ยแหละครับ เสียงแต่ว่าปัญหาคือเอ๊ะของเดิมก็มีเสียงเนี่ย ผมลองหมุนโรเตอร์ต่อนะ
อธิบายภาพ เปิด
ผมหมุนทวนเข็ม
เริ่มต้น ตัวบรรจุ เสียง เปิด
อ้าว เนี่ยมีอีกเสียงหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันก็คือเสียง Sound Effect นะครับ เดี๋ยวเสียง Sound Effect ตอนนี้เปิดอยู่เดี๋ยวผมจะใช้โหมดนี้ก่อน
เสียงพูดปิด
3 นิ้วแตะ 2 ครั้งเป็นเสียงพูดปิดนะครับ เสียง Sound Effect คืออะไร คือถ้าใครมีการเปิดใช้อยู่จะเป็นแบบนี้ที่เราปัดซ้ายปัดขวามีดังแตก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 นะครับ ดังเบาเพิ่มลดได้ตามใจชอบ หรือเดี๋ยวขออนุญาต
เสียงพูดเปิดอยู่
บางคนไม่ชอบ
สังเกตรอบการดำเนินการ สังเกตรอบสลับระหว่างเปิดหรือปิดใช้บริเวณออกอากาศเสียง
เราก็หมุนโรเตอร์หมุนโรเตอร์มาที่
อธิบายภาพ เริ่มต้น ตัวบรรจุ เสียง เปิด
เสียงเปิดเนี่ยให้ 1 นิ้วขึ้นปัดขึ้นเป็น
เสียงปิด
ปิดนะครับ แล้วถ้าเราปัดซ้ายปัดขวา
บราการตั้งค่ารายการใหม่2รายการ
เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็จะไม่มี เดี๋ยวผมขออนุญาตนำกลับคืนมาก่อนนะ
สังเกตรอบตัว สลับระหว่างเสียง อธิบายภาพ เริ่มต้น ตัวบรรจุ เสียง ปิด เสียงเปิดอยู่
พอเจอเสียงปิดอยู่เนี่ยเราก็ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือ 1 นิ้วปัดลงก็จะเป็นการสลับค่าระหว่างเปิดกับปิด เปิดคือมีเสียงแก๊กแก๊ก
บรา
เนี่ยครับแต๊กแต๊ก
แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
บล็อกแต๊กอย่างเงี้ยครับมีเสียงแต๊กแต๊กนะครับผมเสียงแบบนี้
เสียงพูดปิด
เนี่ยเสียงแบบนี้นะครับ
เสียงพูดเปิดอยู่
แต่พอใน iOS18 นะครับผู้ที่เพิ่งได้อัปเดต ดังนั้นสื่อนี้นะผมย้ำนะครับผู้ที่เพิ่งได้อัปเดต จะรู้สึกว่าหาตัวหมุนภาษาไม่เจอ
สังเกตรอบตัวสลับระหว่างเปิด
เนี่ย
เสียง เสียงหลัก เลือกอยู่
เพราะเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าเสียงหลักเลือกอยู่แต่ภาษาอังกฤษอะครับเขาใช้คำว่า voices นะครับ voices นะครับผมเนี่ยเราก็1นิ้วปัดขึ้น
นาริสา
1นิ้วปัดขึ้น
กันยา
1นิ้วปัดขึ้น
จิริเสียงสอง
เนี่ย1นิ้วปัดขึ้น
Samantha.
1นิ้วปัดขึ้น
คานายา เสียงหลัก
เสียงหลักคือเสียงเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นโรเตอร์ภาษาไม่ได้หายไปไหน แต่เพียงเปลี่ยนชื่อเป็นโรเตอร์ตัวหมุนที่ชื่อว่า
สลับระหว่างเปิด เสียง เสียงหลัก เลือกอยู่
เสียงหลักถ้าผมอยู่ที่
นาริสา
นาริสาเนี่ยผมลองหมุนโรเตอร์นะ
สลับระหว่างเปิดหรือปิดใช้เสียง นาริสาเลือกอยู่
เนี่ยครับ เขาก็จะบอกเสียงอะไรเลือกอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมผมขอแยกกลับไปใช้เสียงหลักนะครับ1นิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงเปลี่ยนเสียงได้
กันยา สิริเสียงสองกันยา
เดี๋ยวนะครับ
นาริสา
หาก่อน
คานายาเสียงหลัก
ผมหากัน ถ้าเขาบอกว่ามีคำว่าเสียงหลักอยู่ด้วย ก็จะกลับมาใช้เสียงหลักนะครับผม ซึ่งแต่ละคนอาจจะปรับได้หรือปรับไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณไปเพิ่มภาษาตัวหมุนด้วยนะครับ อันนี้สามารถโทรปรึกษาที่บริการหมอคอมนะครับ กดหมายเลขสายด่วนนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด 1414 กดโทรออกนะครับ มีเสียงตอบรับอัตโนมัติปุ๊บกด 9 และกด 1 นะครับ เพื่อสอบถามปัญหาด้าน ICT เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการทางสายตาได้นะครับผมที่บริการหมอคอมนะครับ 1414 กดมีเสียงตอบรับปุ๊บกด 9 และกด 1 จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าคุณพบว่าแม้กระทั่ง
อธิบายภาพเปิดเริ่มต้น
เนี่ย
อธิบายภาพเสียงเสียงหลักเลือกอยู่
เสียง
อธิบายภาพเริ่มต้นตัวบรรจุเสียงเปิด
จะแม้กระทั่งเสียงไหนก็ตาม คุณไม่มีเลยสักเสียง คุณไม่มีเลยสักเสียงนะครับ คุณจะไปเอาออกมาอย่างไร เพราะว่าบางครั้งการอัปเดตมาแล้วโรเตอร์ตัวหมุนเสียงก็จะไม่ ปรากฏอยู่ในตัวหมุนนะครับ เบื้องต้น หา ปลดล็อก iPhone ที่เรียบร้อยแล้วหาการตั้งค่าให้เจอแล้วลองหมุนโรเตอร์ดูนะว่าคุณมีเสียงหรือเปล่า ถ้ามีเสียงเปิดเสียงปิดอันนั้นเป็น Sound Effect นะครับ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่ถ้าเขาบอกเสียงแล้วเสียงเฉยๆ ไม่มีคำว่าเปิดปิดเนี่ย แสดงว่าอันนั้นแหละครับ คือตัวหมุนภาษาหรือโรเตอร์ตัวหมุนภาษานั่นเอง โอเค ใครที่ไม่มีเลยแล้วอยากมีทั้งสองเสียง หรืออยากมีเสียงใดเสียงหนึ่ง เพราะตอนนี้มันชื่อว่าเสียงเหมือนกัน แต่ภาษาอังกฤษอันนึงน่าจะเป็น sound on sound off อีกอันนึงเป็น voice set on voice set off voice เนี่ย voice set นี่คือเสียงภาษาตัวหมุนนะครับ โอเค ใครที่ไม่มีเลยไปที่ไหน
สภาพอากาศหนังสือ สุขภาพ บ้าน
อยู่ไหนเนี่ย
แต่สองรหัสผ่าน บ้าน กระเป๋า บ้าน รหัส บรา การตั้งค่า รายการใหม่2รายการ
หาการตั้งค่าให้เจอนะครับ
แต่2ครั้งเพื่อเปิด
ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยแล้วปัดซ้ายปัดขวาหรือบอก Siri ว่าเปิดการตั้งค่าก็ได้ แล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่การตั้งค่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over ครับผม ขอเข้าไปที่การตั้งค่าปุ๊บ 1นิ้วแตะ 2ครั้งเข้ามาแล้ว
การตั้งค่า
ปัดขวาด้วย 1 นิ้วนะครับ มาเรื่อยๆหา
พื้นที่จัดเก็บข้อ ตั้งค่า i โหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth เปิดปุ่ม
นะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ ปัดขวามาเรื่อยๆ
เซลลูลาร์ แบตเตอรี่ ทั่วไป การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
การช่วยการเข้าถึงนะครับ เจอแล้วนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับผม
การช่วยการเข้าถึงหัวข้อ
พอเข้ามาแล้วครับ 1 นิ้วปัดขวามาหา voice over กันครับ 1 นิ้วปัดขวา
ปรับ iPhone ให้ทำงานได้ดีที่สุดสำหรับคุณโดยการมองเห็น
1นิ้วปัดขวา
หัวข้อ
การมองเห็นหัวข้อแล้วปัดขวาอีกทีนึง
Voice over เปิดปุ่ม
voice over เปิดครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับผม
Voice over ปุ่มสวิตช์เปิด
พอเข้ามาใน voice over นะครับ
แต่2 ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
1 นิ้วปัดขวาไปหาคำว่าตัวหมุนครับ ตัวหมุนปุ่มนะครับ
Voice over อ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกบนหน้าแตะ 1ครั้ง
ภาษาอังกฤษก็คือโรเตอร์นะครับ ปัดขวาไปหา
แต่2ครั้งเรียนรู้เพิ่มเติม มีอะไรใหม่ใน
ขวาไปเรื่อยๆเลยเยอะเลยเพื่อนๆ
Voice over ฝึกหัดใช้ สอนใช้ Voice over ปุ่มเคล็ดลับ
1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
สังเกต ปิดปุ่ม iPhone เริ่มสังเกต ความเร็วการอ่านออก ความเร็วการอ่าน ปรับความเร็วการ เสียงพูด อักษรเร็ว การเรียนรู้ การแสดงรายละเสียง ปุ่ม คำสั่ง ปุ่ม ตัวหมุน ปุ่ม
ปัดขวามาจนเจอ ตัวหมุนนะครับ
คำสั่งตัวหมุนปุ่ม
หรือโรเตอร์นะครับหรือถ้าปัดเลยก็เป็น
กิจกรรมปุ่ม
กิจกรรมเนี่ยผมปัดซ้ายมาที่
ตัวหมุนปุ่ม
ตัวหมุนหรือปัดขวาจนเจอตัวหมุนแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
สิ่งที่เลือกของตัวหมุนปุ่ม
แล้วเราจะโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้ครับสิ่งที่เลือกของตัวหมุนแต่ถ้าใครไม่โฟกัสอยู่ลองปัดซ้าย
ตัวหมุนหัวข้อ
หรือปัดขวา
สิ่งที่เลือกของตัวหมุนปุ่ม
หาสิ่งที่เลือกของตัวหมุนให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ แล้วในโรเตอร์ตัวหมุนโดยเฉพาะที่เป็นภาษาไทยเนี่ย คุณปัดขวาไปจะมีคำว่าเสียงอยู่2อันอันนึงคือเสียง Sound Effect อันนึงคือเสียงของ เสียงที่คือตัวหมุนภาษาเดิมนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ายังไม่ได้มีการปรับเลยเนี่ย ตัวหมุนเสียงจะเจอก่อนส่วนตัวหมุนภาษา ก็คือเสียงอันแรกที่คุณเจอจะเป็นเสียง Sound Effect เสียงอันที่2จะเป็นภาษาแต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนดังนั้นครับเราก็จะใช้วิธีการ1นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
เรียงตัวอักษรเลือกอยู่เรียงคำใหม่เลือกอยู่เรียงบรรทัดใหม่เลือกอยู่การเลือกตัวเรียงการเลือกตัวหนังเลือกอยู่ความเร็วการอ่านเรียงความเลือกอยู่ระดับเสียงเรียงระดับเลือกอยู่การหลบเสียงเรียงการหลบเครื่องหมายวรรคตอนเรียงเครื่องหมายเลือกอยู่เสียง
เนี่ยแหละครับต่อจากเครื่องหมายวรรคตอนของผมมาเป็นเสียงแต่ของเพื่อนๆอาจจะเรียงเหมือนหรือไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมเลือกอยู่นะครับผมเอาเสียงตัวแรกออกไปก่อน
เสียง
วิธีการนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะเพิ่มทั้ง2อันเลยก็เลือกทั้งเสียงทั้ง2อันแต่ถ้าคุณจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วจะเอาโรเตอร์เสียงที่เป็นภาษานะครับผมแนะนำว่าลองเอาออกให้หมดก่อนอย่างตัวนี้ผมเอาออกนะครับเพราะผมไปเลือกเข้ามาแล้วแต่ของเพื่อนๆลองปัดขวามาแล้วใช้วิธีการคือ เคาะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะอย่างถ้าผมปัดขวามา
เรียงเสียงใหม่คำอธิบายเรียงคำอธิบายตารางเรียงตารางความเร็วการเรียงกิจกรรมเรียงเลือกอยู่เรียงละเลือกอยู่เรียงเลือกอยู่เรียงตัวบรรจุใหม่เลือกอยู่เริ่มต้นเรียงเลือกอยู่ลิงก์เรียงเลือกอยู่แถบควบเรียงตาราง
มันเยอะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะ เนี่ยมันเยอะอ่ะ
เรียงตารายการ
หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
เรียงสถานที่สังเกตเรียงบทความ เรียงลิงก์ที่ไปมาเรียงลิงก์ที่ไม่ได้เรียงปุ่ม
เนี่ย
เรียงช่องป้อนข้อเรียงช่องค้นหาเรียงภาพเรียงข้อความนิ่งเรียงซูมเรียงรายการประเภทเรียงบังคับในแนวเรียงเลือกอยู่โหมดเรียงโหมดการลากเพื่อป้อนเรียงเลือกอยู่ปลายทางเรียงเลือกอยู่อธิบายภาพเรียงเลือกอยู่สัมผัสโดยตรงเรียงซูมอักษรเร็วเรียงความหนาของอักษรเรียงเลื่อนอักษรเร็วตามแนวนอนเรียงเลื่อนอักษรเร็วตามเรียงเลื่อนกลับด้านอักษรเร็วเรียงลักษณะการนำเรียงเลือกอยู่เสียง
เยอะอ่ะเพื่อนๆ เยอะไหมเพื่อนๆเยอะเนาะ เนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยเราก็เลือกอยู่ที่เสียงนะครับผมแนะนำให้สำหรับตรงนี้ ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมเอา1นิ้วแตะ2ครั้ง
เสียง
ให้คือเวลา1นิ้วแตะ2ครั้งถ้าเขาบอกเลือกอยู่เขาจะไม่เลือกแต่ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ย
เรียงเสียง
เสียงเฉยๆแสดงว่าเขาไม่ได้เลือกนะครับให้ลอง1นิ้วแตะ2ครั้ง เลือกที่ตัวใดตัวหนึ่ง ผมแนะนำให้เลือกเสียงที่อยู่ในสิ่งที่เลือกของตัวหมุน ปัดขวาให้เจอเสียงตัวที่2ครับ อย่างนี้
เรียงเสียง
เสียงผมเจอเสียงตัวที่2แล้วผม1นิ้วแตะ2ครั้ง
เลือกอยู่เสียง
แล้วคราวนี้เราหมุนโรเตอร์ดูก่อน
แก้ไข
แก้ไข
สังเกตรอบตัวสภาพสลับระหว่างเปิดเสียงเสียงหลักเลือกอยู่
เนี่ย นี่อันเนี้ยเสียงหลักเนี่ย คือเราพอเจอเสียงแล้วเราลอง1นิ้วปัดลง
เสยมันเถอะคานายา
1นิ้วปัดขึ้น
เสียงหลัก
ถ้าคุณเคยมีภาษาตัวหมุนอยู่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่มีภาษาตัวหมุน อาจจะต้องไปเพิ่มภาษาตัวหมุน ซึ่งเคยมีทำสื่อก่อนหน้านี้ประมาณต้นเดือนกันยายนทำไว้แล้วนะครับผมวิธีการไปเพิ่มภาษาตัวหมุน ซึ่ง ตรงนี้แนะนำว่าสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ก็สามารถที่จะเลือกโรเตอร์เสียงไว้ตัวเดียวก็ได้กันเนี่ยกันว่าเวลาหมุนโรเตอร์เสียงแล้วจะเจอเสียง2อัน แล้วจะงงว่า อันไหนคือภาษา อันไหนคือเสียง sound effect อันไหนคือเสียงของภาษา อันไหนคือเสียง sound effect แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ทั้ง2อย่าง บางครั้งก็อยากได้ เสียง sound effect บางครั้งก็ไม่อยากได้เสียง sound effect แล้วอยากให้อยู่ในภาษาตัวหมุนด้วย ก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาเนี่ยจากตรงนี้
เรียงลักษณะเลือกอยู่เสียง
เลือกอยู่เสียงเนี่ยผมแนะนำว่า recommend เลย ยืนยันว่าควรจะต้องมีในโรเตอร์ต้องเลือกไว้ แต่อีกอันนึงปัดซ้ายย้อนกลับมาเยอะๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต
แถวที่ 26ถึงแถวที่3ถึง15จาก 5 เลือกอยู่เรียงความเร็วเลือกอยู่เรียงระดับเสียงเลือกอยู่เรียงการหลบเสียงเครื่องหมายเรียงเครื่องหมายเสียง
ไปเร็วหน่อยนะ เสียงที่อยู่ด้านต่อจากของผมต่อจากเครื่องหมายวรรคตอนต่อจากการหลบเสียงเนี่ยเสียงตัวเนี้ยอยู่ที่ว่าคุณจะใช้หรือคุณไม่ใช้ ถ้าคุณต้องการใช้ก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
เลือกอยู่เสียง
ให้เขาเลือกอยู่เนี่ยแล้วคราวนี้เราลองหมุนโรเตอร์ใหม่
แก้ไข
เนี่ย
สังเกตรอบตัวสลับระหว่างเปิดเสียงเสียงหลักเลือกอยู่
เสียงอันนี้เป็น voice หรือภาษาตัวหมุนหมุนต่อ
อธิบายภาพเปิดเริ่มต้นตัวบรรจุการเรียนรู้หน้าจอเสียงเปิด
เสียงเปิดหรือเสียงปิดเนี่ยจะเป็น ตัว sound effect นะครับผมดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่ากลัวว่า ในส่วนของเวลาจะเปลี่ยนภาษาตัวหมุนแล้วเจอเสียงสองอันแล้วทำให้งง อยู่ในสิ่งที่เลือกของตัวหมุนมาเอาเสียงออกสักตัวหนึ่ง
เรียงเลือกอยู่เสียง
เนี่ยผมเอาเสียงที่อยู่ต่อจาก
เรียงเครื่องหมายวรรคตอน
เครื่องหมายวรรคตอนเนาะแต่ว่าการเรียงลำดับเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นของแต่ละคนเนี่ยอาจจะเรียงเหมือนผมและไม่เหมือนผมนะครับดังนั้น2เสียง <laughs> เสียง1กับเสียง2ที่อยู่ในตัวหมุนเนี่ยลองเอาออกให้ดีว่าคุณจะเอาออกอย่างเอาออกเฉพาะเสียง sound effect แต่เสียงของภาษาตัวหมุนต้องมีไว้ ส่วนใครจะอยากมีทั้งคู่ก็เดี๋ยวผมเอาออกดีกว่าแต่สำหรับผมเอางี้ดีกว่าแนะนำว่าถ้า
เรียงกัน
คิดว่ากลัวจะมันจะซ้ำซ้อนผมเองก็ด้วยก็ปัดมาที่คำว่า
เลือกอยู่เสียง
เสียงตัวเนี้ยเสียงตัวที่ของผมอยู่ใกล้กับการหลบเสียงระดับความเร็วการพูดอย่างเงี้ยก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่เสียงที่เลือกอยู่ให้เป็น
เสียง
ไม่เลือกแล้วคราวนี้ลองหมุนโรเตอร์ใหม่
แก้ไข สังเกตรอบตัวสลับระหว่างเปิดเสียงเสียงหลักเลือกอยู่
อันนี้เป็นเสียงภาษาตัวหมุนหมุนโรเตอร์
อธิบายภาพเริ่มต้นตัวบรรจุการเรียนรู้หน้าจอการหลบเสียงระดับเสียงความเร็วการอ่านออกเสียงคำ
ก็ไม่มีและไม่มีเสียงที่เป็นเปิดปิด Sound Effect ดังนั้นนะครับก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันจากบริการหมอคอม 1414 Plus สำหรับคนที่อัปเดตเป็น iOS18 มือใหม่นะครับผมที่ยังรู้สึกงงกับในส่วนของการเปลี่ยนคำพูดเล็กๆน้อยๆภาษาตัวหมุนเปลี่ยนเป็นคำว่าเสียงนะครับในตัวหมุนภาษา อ่ะโอเคนำความรู้มาฝากกันกับผมซีโชคบริการหมอคอม 1414 Plus กันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วลองนำไปตั้งค่ากันดูหรือถ้าใครที่ทำไม่ได้ก็สามารถโทรเข้ามาใช้บริการหมอคอมได้นะครับกดหมายเลข1414โทรติดปุ๊บมีเสียงตอบรับอัตโนมัติกด9แล้วกด1วันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
โฮมการตั้งค่ารายการใหม่2 รายการ
สวัสดีครับผม